สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ยายนิดจะพามาทำ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวยำ ไข่เจียวตำยำส้มตำที่เหลือเมื่อวานนะคะ มันเหลือเยอะวุ้นเส้นก็เสียดายนะคะถ้าจะทิ้งนะคะเกิดโรคอาการเสียดายนะคะไปซื้อก็ยากนะคะก็เลยจะทำไข่เจียวนะคะ วันต่อมาคือเมื่อวานมันเหลือไง ก็อุ้ยตายแล้วได้ไข่แฝดค่ะเพื่อนๆคะเป็นไข่แฝดนะคะเห็นไหมคะเป็นไข่สองลูกค่ะ ตายได้ไข่แฝดได้ไข่แฝดอุ้ยตายได้กินไข่แฝดนะคะ ไม่เคยเจออันนี้หนึ่งนะคะอันนี้เป็นหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็นไข่แฝดนะคะพี่น้อง อุ้ยตื่นเต้นเคยเห็นไข่แฝดนะคะอุ้ย นึกว่าไข่แฝดไม่แฝดนะคะสรุป3ลูกนะคะได้3ลูกได้4นะคะได้4 <laughs> เป็นไข่แฝดค่ะ ว่าตื่นเต้นจังเลยได้ไข่แฝดนะคะเพื่อนๆก็จะใส่พริกเพิ่มเข้าไปนะคะ พริก ใส่พริกแบบนี้ค่ะ1ลูกนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย เครื่อง ปรุงรสนะคะผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ใส่เยอะก็จะเค็มนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตายลืมความจริงจะใช้กล้องหน้านะคะแต่ลืมไปใช้กล้องหลัง ใช่ คราวนี้ก็จะใส่ ตำยำส้มตำลงไปนะคะที่เหลือเมื่อวานก็เอาน้ำมันออกนะคะใส่กระชอนเอาน้ำออกนะคะ ต้องดัดแปลงเป็นเมนูอื่นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตำยำส้มตำเป็นทำเป็นไข่เจียว ไข่เจียวตำยำส้มตำนะคะเพื่อนๆ รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะสูตรมั่วๆของยายนิดเองนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ ตายแล้วกระทะ ไหม้นะคะ ร้อนจนเกินไป เห็นไหมถ้าเราทำเกี่ยวกับ ฟืนไฟเราต้องดูดีๆนะคะพี่น้อง แม่นไฟไหม้บ้านนะคะไฟไหม้จริงๆด้วย อ่ะ ใส่ลงไปเลย เป็นไข่เจียวตำยำส้มตำ สูตรใหม่นะคะ อาหารที่เหลือก็เอามาทำเป็นเมนูใหม่นะคะเพื่อนๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพราะว่า ดินที่ทำเยอะแล้วมันก็เหลือนะคะเหลือแล้วทีนี้ก็ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เนาะ คิดว่าคงไม่ไหม้กระทะนะ ไม่รู้จะเป็นไข่เจียวหรือเปล่านะคะดูก่อนว่ามันจะเป็นไข่เจียวหรือว่าเป็นไข่ อะไรนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องนะคะดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อันนี้ก็จะโรคจิตนะคะเวลาทำกับข้าวนี่ก็จะทำไปเช็ดไปนะคะพี่น้อง จะไม่ชอบเห็นน้ำมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูนะว่าเป็นหรือเปล่า นี่จะเป็นไข่เจียวหรือเป็นไข่ผัดนะคะเนี่ย ผู้ชายจะใส่น้ำมันเยอะไปนะคะ เกือบไหม้ มีปูอัดด้วยนะคะมีปูอัดมีกุ้งนะคะ ชิมให้เพื่อนๆดูสุกแล้วนะคะ5 นาทีก็โอเคแล้วเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะ โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ เป็นรสชาติที่ว่าเหมือนส้มตำเหมือนยำเหมือนไข่เจียวโอ้ยปนกันมั่วไปหมดเลยนะคะแต่ว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆฝากคลิปต่อไปด้วยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ไข่เจียวตำยำนะคะ ไข่เจียวตำยำวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมากอร่อยมากค่ะเพื่อนๆฝากคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ